ทำสบู่ซักผ้าขาวค่ะ ทำจากน้ำมันธรรมชาติ สูตรน้ำมันรวม เจ็ดร้อย กรัมนะคะ สูตรก็จะเอาไว้ใต้คลิปให้ค่ะ เป็นการทำแบบกวนร้อนสำหรับคนที่รีบใช้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่รีบจะทำแบบกวนเย็นก็ได้เนาะ ในวันนี้เลือกใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์มหรือที่เรียกว่าน้ำมันแก่นปาล์ม ก็จะเป็นถุงแบบนี้ค่ะ อันนี้หาได้ตามตลาดสด หรือว่าในแมคโครก็มีนะคะ ลองไปหาดูเนาะ ก็จะเขียนบอกว่าน้ำมันเมล็ดในปาล์มค่ะ ให้สังเกตดูตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีน้ำมันเมล็ดในปาล์ม ในสูตรนี้สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันมะพร้าวได้เลยค่ะ ก็คือเกรดที่ทำอาหาร เพราะว่าสูตรนี้ได้คำนวณเผื่อไว้แล้วค่ะ ก็คือสามารถใช้ได้ ทั้งน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันเมล็ดในปาล์ม คือใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเลยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมอีกตัวก็จะเป็นคราม ตัวนี้จะเป็นคราม น้ำยาปรับผ้าขาวนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เดี๋ยวสูตรจะไว้ใต้คลิปนะคะ อีกตัวค่ะก็จะเป็นบอแรกค่ะ อันนี้จะช่วยทำให้ซักผ้าขาวสะอาด ช่วยให้ฟองสบู่มีความทน ก็คือช่วยลดความกระด้างของน้ำ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำมัน เจ็ดร้อย กรัม ก็ได้ชั่งเตรียมไว้แล้วในหม้อค่ะ ตอนนี้ก็ได้เปิด เปิดไฟแล้วนะ เปิดไฟไฮค่ะ แต่ไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดค่ะ แล้วก็จะไปเตรียมในส่วนของน้ำด่าง แนะนำนะคะ อย่าลืมที่จะใส่ถุงมือกับแว่นตานะคะ แต่วันนี้ไม่มีถุงมือค่ะ ไม่ได้ออกไปซื้อก็เลยไม่ได้ใส่ แต่แว่นตาป้องกันอันตรายจากน้ำด่างยังไงก็ต้องใส่นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำสารละลายด่าง เราก็จะไปละลายบอแรกก่อนเนาะ เอ่อ เราก็จะแบ่งน้ำ น้ำที่เราจะใช้ละลายด่างเนี่ย แบ่งมานิดหน่อยค่ะ แบ่งน้ำออกมานิดหน่อยเพื่อที่จะนำไปละลายบอแรก ก็คือจะละลายบอแรกก่อนเนาะ พอละลายบอแรกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอามารวมกับน้ำมันที่อยู่ในหม้อนะคะ ละลายบอแรกก่อนค่ะ เมื่อกี้เอาไปตั้งเตาไฟฟ้าค่ะ ช่วยทำให้สบู่ฟองโตแล้วก็ฟองทนค่ะ แล้วก็ซักผ้าขาวสะอาด แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ค่ะ เมื่อบอแรกละลายเรียบร้อย เราก็ใส่ ใส่ลงไปในน้ำมันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะไปทำสารละลายด่าง ขั้นตอนการทำสารละลายด่างเนี่ย คือเราจะไม่เทน้ำใส่ ด่างนะคะ เราจะค่อยๆตักด่างนี้ละลายในน้ำค่ะ ทำสบู่กวนร้อนก็ไม่ต้องรอให้อุณหภูมิน้ำด่างลดนะคะ เพราะว่าเราจะทำกวนร้อนค่ะ กวนให้ละลายค่ะ เทสารละลายด่างผ่านกระชอนค่ะ เป็นการกรองเศษ ของด่างที่ละลายไม่หมดเนาะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะข้นจึงจะปิดฝาหม้อตุ๋นเนาะ ถ้าสมมติว่าใครมีไม้ปั่นไฟฟ้าก็ใช้ไม้ปั่นไฟฟ้า หรือถ้าหากมีตะกร้อมือสำหรับตีไข่ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ถ้าหากมีไม้ไฟฟ้าก็สามารถใช้ไม้ไฟฟ้าค่ะ ถ้าไม่มีก็กวนมือเลยค่ะ กวนไปจนกว่าจะข้นนะคะ เอ่อ ถ้าถามว่า ถามว่าจำเป็นต้องเปิดในขณะที่กวน จำเป็นต้องเปิดไฟ หม้อตุ๋นด้วยหรือเปล่า ก็ไม่จำเป็นค่ะ เอ่อ จะทำแบบว่ากวนสบู่ให้ข้นเสียก่อนแล้วค่อยเปิดไฟหม้อตุ๋นแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คือทำแบบ คือแบบคนใจร้อนนะคะ ก็คือ เอ่อ ขณะที่กวนไปด้วยหม้อก็จะร้อนไปด้วยเนาะ ก็ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะคะ แต่ในความเป็นจริงก็ไม่จำเป็นค่ะ จะกวนให้ข้นก่อนแล้วค่อยเปิดไฟหม้อตุ๋นก็ได้ ค่ะ กวนไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะ ก็จะขอใช้ไม้ปั่นไฟฟ้าค่ะ ไม้ปั่นไฟฟ้ายังไม่ถึงห้านาทีเลยค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มข้นละ แต่เราจะให้เนื้อสบู่ข้นกว่านี้อีกค่ะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะได้ปิดฝาหม้อตุ๋นแล้วค่ะ เราก็จะกวนให้ข้นอีกนิดเนาะ ให้ข้นกว่านี้นะคะ กวนต่ออีกหน่อย ถ้าหากกวนมืออาจจะใช้เวลานานกว่าไม้ปั่นค่ะ กวนมืออาจจะใช้เวลานานกว่านิดนึง พยายามกวนเนื้อสบู่ให้ถึงก้นหม้อนะคะ ถ้าไม่งั้นน่ะ ส่วนที่อยู่ข้างล่างเขาจะก่อกันเป็นก้อนแข็ง เนื่องจากว่า เอ่อ เป็นส่วนของน้ำมันแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ถ้ากวนไม่ทั่ว เอ่อ ถ้ากวนไม่ทั่วถึงเนี่ย สบู่ที่อยู่ด้านล่างก็จะเกาะกันเป็นก้อน หรือที่เรียกว่า เอ่อ ที่เป็นไตเนาะ เวลาที่เราไปตุ๋นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เอ่อ เป็นไตก้อนขาวๆ บางจุดก็จะเป็นใสๆ บางจุดก็จะเป็นขาวๆ ก็ถ้าได้เนื้อสบู่ในระดับนี้ก็ ปิดฝาหม้อตุ๋นเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าในตอนที่เราตุ๋นเนี่ย สบู่เกิดการแยกชั้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็แค่ปิดไฟหม้อตุ๋น เพื่อที่ว่าให้อุณหภูมิของสบู่เนี่ยลดลงแล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะกลับมาข้น เหมือนเดิม แล้วก็ เอ่อ เปิดไฟหม้อตุ๋น ตุ๋นสบู่ต่อไปจนกว่าจะเจลจนทั่วนะคะ อันนี้เราก็จะปิดฝาหม้อตุ๋นแล้วค่ะ ทำสบู่ซักผ้าไม่ยากนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่กี่อย่าง ในส่วนของบอแรกซ์ไม่มีเราก็ไม่ใส่เนาะ ในส่วนของครามก็จะไปใส่ เอ่อ ตอนที่สบู่สุกแล้วนะคะ อันนี้บางคนก็อาจจะใส่ครามเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ก็คือผสมกับน้ำมัน แล้วค่อยใส่น้ำด่าง แต่วันนี้เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ ยังไม่ได้ปิดฝาหม้อตุ๋นเลยค่ะ ถ้าสังเกตดูนะคะ อันนี้จะเป็นข้อดีของคนที่เปิด เปิดไฟหม้อตุ๋นไปด้วยนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เนื้อสบู่เริ่ม เริ่มที่จะฟูแล้วนะคะ ก็คือความร้อนเริ่มมาแล้วค่ะ ปิดฝาหม้อตุ๋นเลยค่ะ แล้วก็จะตุ๋นสบู่จนกว่าจะเจลจนทั่ว จึงจะใส่คราม อันเนี้ย ถ้าเป็นงี้ก็คือ ต้องคนให้ลงค่ะ เพราะว่า ถ้าทำสบู่ซักผ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ในสูตรที่เป็นน้ำมันแข็งสบู่จะฟูล้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งปล่อยไปไหนเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เพิ่งปิดฝาหม้อก็ฟูแล้วค่ะ เนี่ยถ้าสังเกตดูเห็นไหมคะ เขาเริ่มที่จะ เอ่อ แยกเป็นน้ำ อ่า แล้วก็ลดไฟค่ะ ด้วยการปิดไฟหม้อตุ๋น คือลดอุณหภูมิของสบู่ แล้วก็กวนไปค่ะ จนกว่าเนื้อสบู่จะกลับมาเข้ากันเนาะ กวนไปเลยค่ะ ให้ส่วนผสมกลับมาข้นเหมือนเดิม ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มกลับ มาข้นเหมือนเดิมแล้วนะ อันนี้ก็เปิดไฟหม้อตุ๋นเลยค่ะ ที่เรายังไม่หยุดกวนเพราะว่าสบู่ยังฟูอยู่ค่ะ ถ้าไม่กวนเดี๋ยวเขาจะล้นหม้อเนาะ อ่า ตอนนี้สบู่ก็เริ่มยุบตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาหม้อตุ๋นเลยค่ะ ก็จะตุ๋นอีก สามสิบ นาทีเนาะ มาดูสบู่กันค่ะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะ ตอนนี้ก็ สบู่เจลทั่วแล้วค่ะ เนี่ย ถ้าสังเกตดูนะเนี่ย มันจะต่างกันอยู่นะคะ ระหว่างสบู่เจลกับไม่เจล ให้สังเกตดูก่อนที่เราจะตุ๋นนะคะ ก่อนตุ๋นหลังตุ๋นเนี่ย เนื้อสบู่สีของสบู่จะแตกต่างกัน ตอนนี้ก็ปิดไฟเลยนะ ก็จะใส่คราม อันนี้ก็จะเป็นขวดแบบนี้ค่ะ หัวคราม หัวครามน้ำปรับผ้าขาว ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนาะ ก็จะไม่ได้ใส่น้ำหอม กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ก็กวนให้เข้ากันเลยค่ะ อาจจะเห็นเป็นเม็ดๆนิดหน่อย อยากได้สีเข้มกว่านี้ขอใส่อีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะลงสูตรให้เนาะว่าใส่อะไรลงไปเท่าไหร่ กวนร้อนสบู่จะแห้งไวนะคะ เนื้อสบู่เนี่ยเขาจะแห้งไวค่ะ ค่ะ แล้วก็เข้ากันแล้วก็จะตักใส่โมเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโมไม้ที่ได้เตรียมไว้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เอาไปเคาะเพื่อให้เนื้อสบู่แน่นค่ะ ค่ะ อันนี้สบู่ซักผ้าขาวเสร็จแล้วนะ หลังจากที่เอาไปเคาะมาแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าเรียบๆแบบนี้ค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่เราจะทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงก็จะนำมาตัด เพราะว่าถ้ารอให้สบู่เย็น จะตัดลำบากเนาะ เพราะว่าเป็นสูตรน้ำมันเมล็ดในปาล์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะตัดยากค่ะ ก็ไปลองทำดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ